วันนี้จะมา unbox Nike Waffle One นะครับผม เรามาดูตัวรองเท้ากันเลยนะครับผม สำหรับ Nike Waffle One ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ สีที่ได้มานะครับจะเป็นสี Summit White นะครับ ตัวรองเท้าค่อนข้างที่จะสวยมาก นี่ครับ เป็นตาข่ายใสนะครับ สวยมากเลยทีเดียว ไซส์ที่ได้มาตอนนี้จะเป็นไซส์ สิบ ยู เอส สวยมาก ได้คู่นี้มาจาก ซีกนะครับ ซีกไทยแลนด์ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ราคาไม่แรงเลยครับ ราคาน่ารักมาก